พ่อไปสวนได้ของมาฝากสมศรีจ้า สมศรี อู้ ทำไมทำรุนแรงอย่างนั้นอ่ะ ให้แม่กินด้วยสิ ดูสิเนี่ย พี่ๆ ไม่มีใครได้เลย ดู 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 พ่อทำไมไปเอาตอนที่มันหมดลูกอย่างนั้นอ่ะ โอ้ ทั้งมือทั้งตีนเลยนะคะ สมศรี ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้ แบ่งแม่กินมั่งดิสมศรี โอ้ อร่อย ไม่รู้ได้อะไรกินมั่ง
นั่งอยู่เด้
พ่อรักแต่สมศรีคนเดียว น่าจะแบ่งไว้ให้พี่การมั่ง โอ้ยพ่อ ไอ้นั่นน่ะมันหล่นแล้ว หยิบไว้ก่อนเร็วพ่อ มันไม่เอาแล้วน่ะ มันสวยอยู่
มันบ่กิน
เอามาแม่ดูหน่อย เอามาแม่ชิมหน่อย โอ้ มันสวยอ่ะ ทำไมตอนที่มันมีตัวพ่อไม่ไปหามา